สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
อืม
รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์ได้รวบรวมเรียนรู้มานะคะ
อืม
แล้วก็ประสิทธิ์ประสาทให้ศิษย์ทั้งหลายนำแล้วก็ท่านก็นำวิชาความรู้ของท่านมาช่วยเหลือผู้คนมากมายด้วยนะคะ
อ่ะ พูดถึงเรื่องเรื่องการสอนนะหรือว่าศาสตร์ของท่านอาจารย์เนี่ย
ค่ะ อืม
อ่า อันนี้อยู่กับท่านอาจารย์มาสิบกว่าปีเนี่ยนะ เรายืนยันได้ว่าสิ่งที่เราไปเจอมาเราไปเห็นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างช่วงนี้เราผ่านมาเรากลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ยเราเห็นชีวิตคนนะ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะ มีทั้งที่ประสบความสำเร็จที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ อืม
มีคนที่ตั้งใจทำคนที่ไม่ตั้งใจทำ
<laughs>
มีสารพัดเลย
มีคนที่เข้าใจถูกต้องและเข้าใจผิดพลาดไปนะคะ
เออ แล้วก็เข้าใจผิดพลาดใช่ นะ
แล้วก็ก็มีอีกหลายคนที่ประเมินความรุนแรงของฮวงจุ้ยของฤทธิ์เดชของฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
น้อยไปเช่นเดียวกันนะคิดไม่ถึงเอางี้ดีกว่า
ใช่ แล้ว เออนั่นแหละ
คิดไม่ถึง
คือคิดเออ อย่างที่ก้อนบอกนะคิดไม่ถึงจริง คือคือส่วนใหญ่จะคิดว่ามันแค่แก้
อืม
คือทุกคนพยายามพยายาม
อืม
พยายามหาทางออกในการ
หรือคิดว่าแก้ได้
แก้ไขแก้แก้
อืม
แก้ แก้ อ่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นถูกเป็นเหยื่อต้องใช้คำนี้ว่าถูกเป็นเหยื่อว่าอะไรที่มันแก้ได้ง่ายๆอ่ะ
อืม
มันก็ มันก็ผิด คือ คือเอางี้นะ อันนี้ อันนี้พูดอาจจะจะ
เป็นเหยื่อของพวกฉาบฉวย หรือเป็นเหยื่อของพวกที่คอยหาผลประโยชน์จากความไม่รู้จากความไม่เข้าใจของผู้คน
ใช่ เออ อันนั้นก็อันนี้ เออ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถามว่าดีกว่าไม่ทำ มันก็บางทีก็ไม่ดีนะ ไม่ทำเลยดีกว่านะ บางครั้ง แต่ว่าอยากจะให้อย่างนี้ ก็คือเชื่ออย่างหนึ่งก่อนว่า อันนี้เขาวิจัยมาแล้ว เขาวิเคราะห์มาแล้วว่า
อืม
ส่วนหนึ่ง หรือว่าหนึ่งเงื่อนไขที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จคือ
คือ
คุณชอบทางลัด
อืม
อ่า การที่คุณชอบทางลัดเนี่ย คุณอยากได้อะไรที่มันง่ายๆ ทำง่ายๆ แล้วมันแก้ไขปัญหาชีวิตคุณได้เลย
ด่วนด่วน เช่น
ชีวิตแย่มากเลย ตั้งน้ำที่หนึ่งปุ๊บ คุณจะรวย
แหมป่าพูดมาตลอดเลยนะจ๊ะ เรื่องนี้
เอ้า จริง ก็ไม่ หรือว่า อ่ะ ถ้าคุณสร้างบ้านมาแล้ว คุณเปิดประตูที่นี้เลยนะ แล้วคุณจะรวย เป็นประตูรับทรัพย์
อ่า อ่า หรือบางบ้านที่บอกว่า อ่า ประตูเอียงเล็กน้อย ประตูเอียงทิศนี้
อ่ะ
สรุปแล้วทั้งบ้าน
อืม
ปรับแต่ประตูนะคะ
อืม นั่นแหละ แล้วมันจะช่วยได้อย่างเงี้ย หรือว่าขยับหัวเตียงอย่างเงี้ย หนักๆก็มีถึงขั้นแบบ อ่ะ
ยังไงยังไง
ไหว้ตีจูเอี๊ยะนะ เคยไหม บางปีบางปีก็กระเทียม
อ๋อ อ่า
บางปีก็เพชรฟักทอง
ฟักเขียวกับฟักทองเนี่ย
ฟักเขียวฟักทองเนี่ย แม่ป่ามันก็มีที่บ้านป่าก็มีนะ
ชอบมา ไม่ แม่แม่
คือ คือ
แม่ แม่ก็เชื่อคนง่าย แม่ก็ดูเชื่อคนง่ายเหมือนกันประมาณนึง แต่ที่ไม่เชื่อคือลูกชายใช่ไหม
เออเพราะ เออก็เชื่อลูกชายนะ คนใกล้ เอ้า เหมือนพระพุทธเจ้าไง
เออ
คืออยู่ดีๆเนี่ยจะให้ไปโปรด ไปโปรด อ่าญาติพี่น้องพระวงศ์เนี่ยไม่
พระญาติพระวงศ์เออ
ไม่ได้หรอก
ยากมากยากสุด
เออ เพราะว่า
ยากสุดเลย
นะก็ยังอยู่ใน
ต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้เห็น
เป็น เป็นพระภิกษุไม่
คือ
ไม่
คือ คือเขาเรียกว่าเห็นมาแต่เล็กแต่น้อย
ฮะ ไม่ใช่เขามีกุศโลบายกุศโลบายพระเจ้าเขา
ว่าว่า
เขา เขาท่าน
ค่ะ
วาง วางแผนอย่างนี้
อืม
คือถ้าเมืองใหญ่กว่าเนี่ย นะ
มานิมนต์
เมืองใหญ่กว่ายังศรัทธา
อ๋อ
ยังมากราบไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ยไอ้เมืองที่เป็น
ค่ะ
บ้านพระพุทธเจ้าเนี่ยเออ
ญาติเป็นบ้านเดิมเนี่ย
ก็ต้องแปลกใจแล้ว
อืม
นะนั้นเนี่ยเห็นไหมหลังจากที่ท่านตรัสรู้
แต่แต่จำได้ท่านไปโปรดเมืองอื่นก่อน
ถูกหลังจากที่ท่านตรัสรู้มาเนี่ยท่านก็เริ่มไปโปรด
แล้วก็มีสาวกผู้ติดตามเป็นหมื่นๆเลยนะเป็นเป็นหมื่นสองหมื่น
ที่อื่นก่อน เป็นแสนเป็นแสน เออก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สิบหกนะหุดอะ
นหุดเออใช่สิบหกนหุดนหุด
เออ อ่าสิบหกนะหุดนะหุดหนึ่งคือหนึ่งหมื่นใช่ไหมล่ะสิบหกนะหุดก็เป็นแสนห้าแล้วเนี่ย
ค่ะ หนึ่งหมื่นอืม ก็แสนแสนหกดิสิบหกนะมือนั่น
เออแสนหก อ่ามีหนึ่งมีมีหนึ่งนะหุดที่ไม่บรรลุ
<laughs> น่าสรุปแล้ว เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
มีสิบห้านหุดที่บรรลุเป็นอรหันต์อืม
เออ นั่นแหละ เนี่ยแล้วก็ไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารอ่าพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นเมืองใหญ่กว่านะ ก็ยังให้ความเคารพอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ก็
หลังจากนั้นค่อยค่อยไปที่บ้านเมืองตัวเอง
ก็ก็เรียกว่าไม่ต้องแปลกใจและไม่ต้องเสียใจที่บางทีบางทีใน <laughs> หรือไม่ก็ในในคนที่มาหาท่านอาจารย์มาเรียนท่านอาจารย์เนี่ยนะ
เออ คนใกล้ตัวไม่เชื่อเรา อ่า
ทำฮวงจุ้ยร้อยหนึ่งเนี่ย
อ่า
แล้วก็ ไม่ผ่านบททดสอบเนี่ย
เออเยอะ
อาจจะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็มีเหมือนกันนะคะคือ
เออเยอะเยอะเยอะ หรือยัง หรือยัง
หรืออะไรเข้าใจผิดไปหรือไปหลงเชื่อผู้อื่นไปหลงเชื่อผู้อื่น
มันไม่มันก็แปลกอะคนโบราณเขา คนโบราณเขาชอบใกล้เกลือกินด่าง
ฮะเออเออแต่มันก็มีคำนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
นะ
มีภาษิตมาแต่ไหนแต่ไรก็ก็เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆป๋าอืม
เออ อยู่ อยู่อยู่หน้าบ้านโรงเรียนเราเนี่ยสมมติอยู่หน้าอาคารเรียนสมัยก่อนเนี่ย
ไม่เคยมาเรียนเลย
ทุก เออทุกวันพฤหัสวัน
โอ้โหเห็นคนท่วมเลยนะเห็นคนท่วมเลยค่ะ
วันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์อาทิตย์คนจอดรถเต็มเลย
เออ
นี่แล้วเขามาทำอะไรกันวะ
เออ
ก็สงสัยนะแล้วก็ยืนดูแค่นั้นแหละ
เออ แล้วไงเออ
เออ
โอ้ยจอดรถเยอะอย่าขวางหน้าบ้านกูแล้วกันแค่นี้พอแล้วจบอย่าให้มีเรื่องมากกว่านี้พอเถอะเออ
<laughs> อ่ะอาจารย์เรียกว่าอันนี้ไม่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 ถึงเวลา
ฮะ อืม
ยังไม่ถึงเวลายังมีกรรมเวรต่อกันเยอะ
หรือหรือไม่ก็ประเภท อยู่ใกล้แล้วนะ
อืม
อยู่แค่หน้าประตูโรงเรียน
อืมอืมอืม
ไม่เคยเข้าไปฟัง
ใช่
หรือว่าได้ยินเสียง เหมือนเหมือนที่มาจอดรถ
เออ
จอดจักรยานหน้าโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็เวลาถ่ายทอดอะเสียงมาอยู่ตลอด
เออ เออ เออ
เคยกลับบ้านไปทำฮวงจุ้ยไหม
ไม่เคยนะ
เคยทำฮวงจุ้ยบนตัวไหม
ก็ไม่เคย
ไม่เคยทำอย่างเดียว
อืม
ขายต่อไป
ขาย
<laughs> เหมือนที่เคยทำมานะและอย่างที่บอกเมื่อไหร่ที่คุณไม่ทำคือคุณถดถอย
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่คุณไม่ทำคือคุณถดถอย
นั่นแหละ
คุณก่อนก็พูดกับคุณตาโตคุณตาโตก็หยิบเรื่องนี้มาเหมือนกัน
ใช่
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอสิบปีผ่านไปเวลาเราอยู่กับท่านอาจารย์เนี่ยเราเคยบอกนะคะ เคยบอกทุกคนที่มาเรียนนะว่าคุณลองสังเกตดูก็ได้อะไรก็ตามที่ท่านอาจารย์บอกว่าผิดนะสมมุติว่ารูปทรงแบบนี้ผิดรูปทรงแบบนี้เป็นอัปมงคล
อืม อืม
ลักษณะชัยภูมิเอาแค่ฮวงจุ้ยเคหสถานดัดดาเลยนะ
อืม
ลักษณะแบบนี้เป็นมงคลหรือว่าลักษณะบันไดแบบนี้จะทำให้แตกแยกประตูแบบนี้จะทำให้ทะเลาะกัน คุณลองสังเกตดูเพื่อนบ้าน
อืม
หรือเส้นทางที่คุณผ่านบ่อยๆก็ได้อืม
คนที่คุณรู้จักอ่า อ่าคนที่คุณรู้จักนั่นแหละครอบครัว
ใช่ไหมหรือว่าเส้นทางที่คุณผ่านบ่อยๆคุณดูดิตึกร้างที่ตอนแรกเปิดตัวโอ้เปิดตัวสวยงามคนเพียบผ่านไปสามปีค่อยๆร้างไปทีละรายสองราย
อืม อืม เนี่ยมันก็
เดี๋ยวเซ้งเดี๋ยวเซ้งเดี๋ยวขายเดี๋ยวขายเนี่ยทำไมถึงเป็นเรื่องแบบนั้นถูกไหม
ก็แปลกใจนะทำไม เออแล้วทำไมไม่สนใจมาหาความรู้นะว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เออ ใช่ไหม แล้วเวลามันเป็นเนี่ยถ้าสมมติเป็นตึกแถวนะเวลามันเป็นมันเป็นทั้งแถบ
ใช่
ที่สังเกตง่ายที่สุดเลยอะไรก็ตามที่อยู่บนเนิน
อืม
หรือว่าเป็นเส้นทางที่ลาดขึ้นลาดลง
อืม
หรือที่ท่านอาจารย์วันนั้นที่เราถ่ายคลิปให้ดูแล้วก็พูดถึงสายน้ำจูงจมูก
อืมอืม
คุณไปดูก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสายน้ำจูงจมูกสายน้ำตีจากนะไม่มีกิจการไหนหรอกจะรอดไปเกินห้าปีไม่มีทางสามปีนี่ก็อึดแล้วเออ
ใช่ เออ อย่างนี้ก็สาม
ถ้าไม่ใช่ว่าดวงดีจริงๆนะอืม
ใช่หรืออย่างอย่างที่เราพูดกันเนี่ยนะแล้วก็อย่างที่พวกเราอยู่กับท่านอาจารย์มาสิบกว่าปีเนี่ยนะแล้วก็ท่านอาจารย์สอนมาเองเนี่ยก็เกือบเกือบสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
มันมีคำพูดหนึ่งที่ท่านอาจารย์พูดให้เราฟังเสมอว่าทำฮวงจุ้ยเนี่ยฮวงจุ้ยของจริงเนี่ย
คือ ค่ะ
เขาเรียกว่าสามปีหนีไม่พ้น
อืม
นะคำความหมายที่อาจารย์บอกว่าสามปีหนีมันคือถ้าฮวงจุ้ยมันไม่ดีจริงหรือถ้าท่านอาจารย์ทำให้แล้วมันไม่ work จริงเนี่ย
อืม มัน
มันก็ต้องย้อนกลับมาให้
ย้อนผลผลมันจะออกมาให้เห็นล่ะอืม
เออมันก็ให้เห็นแล้วนะแต่ที่ท่านอาจารย์ทำมาทุกวันนี้ท่านอาจารย์ไม่เคยเลี่ยงไม่เคยมีปัญหาไม่เคยติดต่อไม่ได้นะยกเว้นแต่คุณไม่ติดต่อเองนะ ยังไงก็ติดต่อทีมงานได้อยู่แล้วแล้วทีมงานเนี่ยถ้าเป็นเคสที่ท่านอาจารย์เคยไปตรวจหรือเคยให้คำแนะนำเนี่ย เขาก็จะเอากลับมาให้ท่านอาจารย์แล้วเราเองทีมงานเราเองเราก็อยากรู้ท่านอาจารย์เองท่านอาจารย์ก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์กำหนดไปสิ่งที่ท่านอาจารย์จัดให้ไปทำไมมันไม่ได้ผล
อืม
ทำไมมันเสียหาย
อืม
แล้วทุกครั้งนะเกือบจะทุกครั้งเลยที่เรากลับไปตรวจหรือเราไปเช็คใหม่เนี่ยมันจะเจอข้อผิดพลาด แล้วซึ่งข้อผิดพลาดนั้นน่ะมันมันเกิดจากการที่ เจ้าของอ่ะไม่ทำตามหรือไม่รักษาไม่สม่ำเสมอที่จะดูแลฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์
อืม
ซึ่งเราพยายามย้ำแล้วว่าฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะเนี่ยเอาง่ายๆก็คือเอาตัวท่านอาจารย์แล้วกันอย่างเนี้ยหนังสืออย่างเงี้ยนะ คุณเคยเห็นไหมว่ามีอาจารย์ฮวงจุ้ยคนไหนเขียนหนังสือเองมั่ง
ที่ไม่ลอกคนอื่นมานะที่ไม่ลอกจากตำราภาษาอังกฤษหรือไม่ลอกไม่ไม่ลอกจากคนอื่นมา
อ่า อ่า อืม
เขียนมาโดยตั้งแต่นู่นอะ
อ่ะ เขาเขาก็อาจจะมีแหละ
สิบยี่สิบปีที่แล้วนั่นอะอืม
มีสักเล่มสองเล่มอย่างเนี้ยนะเป็นพื้นฐานน่ะ
อ๋อจ้ะ อืม
คือฮวงจุ้ยพื้นฐานเนี่ยใครก็เขียนได้นะอย่างป๋าก็นั่งเขียนได้นะแต่เขียนทีนึงเป็นห้าสิบเล่มเนี่ยนะ
ค่ะ อ่ะอย่างเช่นเล่มนี้นะแล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ด้วยนะคะหมวดหมู่ด้วยอ่ะเล่มนี้
ไม่มี อ่าเล่มนี้ เออแล้วก็ ไอ้ห้าสิบเล่มเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนละเรื่องไม่ใช่หมายถึงว่าวันนี้นึกนึกวิชาได้ก็ไปทางนี้
ค่ะ อ
อีกือันนึงนึกวิชานู้นได้ก็ไปทางนู้นมันไม่ใช่ไอ้ทั้งหมดเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกัน
ม อืม สอดคล้องกันทั้งหมดสนับสนุนกันและกัน
อ่าแล้วมันก็ สนับสนุนกันแล้วก็
หรือว่าอธิบายให้ลึกซึ้งขึ้นในพื้นฐานในพื้นฐานทฤษฎี
อ่า เออ
ซึ่งเขาเรียกว่า solid
ใช่
แข็งแกร่งและมั่นคงอืม
ใช่ อืมมันก็จะเป็นการสนับสนุนแล้วก็ support ซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม
อ่ะลองมาดูตัวอย่างหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังน่าน่าสนใจมาก
อ่ะเล่มนี้เล่มนี้ อ่ะป๋าอ่าน
นะไม่เอาไปอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
หนังสือเล่มนี้นะคะ ฮวงจุ้ยดวงชะตาโชคลาภการเงิน
อืม
อืม นี่ขออ่านคำนำแค่คำนำก็แค่คำนำก็กินขาดแล้ว
อ่าอันนี้สำคัญ เพราะว่า เวลาเราดูหนังสือนะอย่างแรกที่ต้องดูคือคำนำ
ค่ะ จริงแต่ส่วนใหญ่ผู้คนไม่ค่อยนี้นะซื้อเพราะหน้าปก
อืม
หรือว่าซื้อเพราะว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะคำแนะนำอ่ะ
อ่าอ่าคำคอมเมนต์นะ
เออ ใช่อ่ะคำนำนะคะ โชคลาภด้านการเงินเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีความคาดหวังว่าตนจะได้โชคลาภที่ดี แต่การจะมีโชคลาภที่ดีได้มีองค์ประกอบกระตุ้นมากมาย
อืม
อาจารย์จึงเขียนตำราที่เคยได้ศึกษามาให้ได้รู้อย่างละเอียด
อืม
ซึ่งมีองค์ประกอบมากมายดังกล่าวแล้วนะคะและการที่เราจะมีโชคลาภที่ดีได้อย่างเร็วไว องค์ประกอบอีกด้านคือการคิดดีทำดีพูดดี ดังนั้นอาจารย์หวังว่าทุกท่านที่ได้ศึกษาตำราเล่มนี้จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ซึ่งเป็นที่มาของโชคลาภการเงิน
อืม
ด้วยรักและห่วงใยวรัชนัทอัศกุลโกวิท
อ่าเนี่ยถ้าคุณเข้าใจเอาไปใช้มันก็เกิดประโยชน์
อืม ค่ะ ฟังสารบัญหน่อยไหมคะ
อ่าสารบัญก็เป็นเรื่องสำคัญควรจะดูนะครับ
ค่ะ ใช่ อ้าวสารบัญบทที่หนึ่งนะคะฮวงจุ้ยดวงชะตาโชคลาภการเงินทฤษฎีทั่วไปของฮวงจุ้ยดวงชะตาโชคลาภการเงิน อืมเห็นไหม
อืม
มีตั้งแต่การใช้สามหยวนเก้ายุค
อืม
หรือว่าใช้ทิศทางแปดทิศนะคะ
อืม
มาคำนวณตำแหน่งโชคลาภออกมา นี่ก็แสดงว่าช่วยเหลือตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วนะ
ในระดับหนึ่งใช่ใช่
ค่ะ บทที่สองฮวงจุ้ยสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย
อืม
ทฤษฎีทั่วไปของฮวงจุ้ยดวงชะตาโชคลาภการเงิน
อืม
ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็มีตั้งแต่ การตัดสินตำแหน่งทิศทางของบ้าน
อืม
ทิศทางกับชั้นที่เหมาะสม
อืม
สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่ก่อให้เกิดการรั่วไหล
อืม
วิธีการคลี่คลาย
อืม
หรือแม้แต่โครงสร้างของบ้านที่ทำให้โชคลาภรั่วไหลและวิธีการคลี่คลายอืม
อืม
บทที่สาม ฮวงจุ้ยตำแหน่งโชคลาภการเงินของที่อยู่อาศัย
อืม
ก็มีตั้งแต่ ตอบคำถามว่าตำแหน่งโชคลาภการเงินอยู่ที่ไหน ในบ้านของเรานะคะ
อืม อืม
และการใช้ตำแหน่งโชคลาภการเงินใช้อย่างไรควรจะวางอะไรสิ่งของที่เรียกโชคลาภหรือว่าต่างๆหรือแม้แต่วิธีการจัดวางที่อยู่อาศัยที่ทำให้มีผลกระทบต่อดวงชะตาโชคลาภการเงินเช่น
อืม อืม อืม
สิ่งของของตกแต่งที่เป็นประเภทต้นไม้หรือของตกแต่งที่เป็นประเภทรูปภาพนะคะควรใช้อะไรและไม่ควรใช้อะไร
อืม อ่าเนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอ่าสมมุติถ้าเราเคยได้ยินป๋าก้อย
มีอยู่ในเล่มนี้ อืม ค่ะ
อัดรายการปลูกแว่นแก้วปลูกแว่นแก้วทำไมต้องเป็นแว่นแก้วเนี่ยในเล่มนี้เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเหตุผลที่ใช้ต้นไม้เพราะว่าต้นไม้ชนิดเนี้ยมีลักษณะใบเหมือนเหรียญ
อืม ใช่ใบกลมเหมือนเหรียญ
อ่ะเขาก็จะ อ่า ขยายข้อความไปมันนอกเหนือจากใบกลมแล้วยังมีใบแหลมใบอย่างอื่นอีกนะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ห้องเคล็ดอาจารย์หมาแล้วกัน
เดี๋ยวนะบทที่สี่ <laughs> บทที่สี่คือบทสุดท้ายนะคะสรุปการเรียกโชคลาภของแต่ละบุคคล
อ่ะบทที่สี่ เออ
อ่ามีเฉพาะเจาะจงลงมาด้วยนะคะ
ใช่
ถ้าบอกเลยเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ ทำฮวงจุ้ยเบื้องต้นแล้ว
เออ
อืมดูแลฮวงจุ้ยเบื้องต้นเป็นแล้ว
เนี่ยมันคือ
สามารถจะมีเล่มนี้เพื่อไป
ขยะเก็บ
เสริมดวงชะตา
เก็บรายละเอียดเราเรียกงี้แล้วกันนะเพราะว่าอย่าง
ใช่ โชคลาภทางการเงินได้
อย่างที่ป๋าเคยบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเราจะแยกมาเป็นข้อๆสิ่งที่คุณควรทำสิ่งที่คุณไม่ควรทำมีเป็นร้อยเป็นพัน
ค่ะ ใช่
เราแจกแจงให้ไม่หมดนะครับเวลาถ้าอาจารย์ไปตรวจเวลาทีมงานไปตรวจเนี่ยเราจะดูแค่โครงหลักแล้วก็แกนหลักที่มันเป็นคอเป็นหัวใจจริงๆนะส่วนดีเทลคุณอยากได้มากกว่านี้คุณมีอะไรที่เรียนรู้เนี่ยก็สามารถทำได้โดยการหนึ่งคือไปเรียนหรือฟังคลิปอาจารย์ย้อนหลังไปเรียนที่ห้องเรียนนะแล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆเนี่ย
อืม
การที่ทำแบบนี้มันจะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นนะ
ใช่ แล้วเร็วๆนี้นะคะ ในเมื่อ เอ่อ แล้วเร็วๆนี้เนี่ยเราคาดว่าถ้าเป็น ถ้าแน่นอนลงตัวนะคะ ห้องเรียนเนี่ยก็น่าจะเปิดทุกสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะซึ่ง
อ่า เสาร์เสาร์
อ่า วันเสาร์เท่านั้นนะคะวันเสาร์อย่างเดียวเลย
เสาร์เลยเจาะจงแค่วันเสาร์ อ่า
วันอาทิตย์ให้ท่านพักผ่อน
ใช่เสาร์ที่วันที่อาจารย์ปฏิบัติธรรม
นิดนึง ค่ะ
เสาร์ที่สองและเสาร์ที่สี่นะแต่ว่าน่าจะน่าจะลองภายในในเดือนนี้ก่อนนะ
เดือนมีนานี่แหละ
อ่าถ้าเดือนมีนาเสาร์ที่สองคือวันที่แปด
ถ้าเป็นไปได้ก็คือเร็วที่สุดคือวันที่สิบเอ็ด
อ่าวันที่สิบเอ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ไม่ใช่
อ่าดูนี่
เออ วันที่สิบเอ็ดป๋า
อ่าสิบเอ็ดกับยี่สิบ
สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดกับยี่สิบห้า
อ่าสิบเอ็ดกับยี่สิบห้านะ
ค่ะเสาร์ที่สิบเอ็ดกับเสาร์ยี่สิบห้า
ฟังประกาศอย่างชัดเจนและเป็นทางการอีกทีแล้วว่าติดตามในประกาศนะทาง Facebook ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับแล้วคุณก็จะได้เข้าใจแล้วก็มีโอกาสไปเรียนที่อาคารเรียนกับท่านอาจารย์นะ
อืม ท่านอาจารย์รับปากแล้วนะ
ป๋าบอก
ท่านอาจารย์รับปากแล้วนะว่าครั้งนี้ก็เพราะว่าไปเจอเคสที่น่าสนใจมา
อ่า
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ใช่ อ่ะ การที่ดูเคสที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมมุมให้เราเข้าใจฮวงจุ้ยได้มากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วมันเป็นการที่ เหมือนกับกระทบใจเราโดยตรงนะ หลายหลายคนเนี่ยเวลาไปเรียนกับท่านอาจารย์แล้วนึกถึงอยากจะถามอะไรเนี่ย
นึกถึงตัว อ๋อ
มีคำถามในใจเนี่ยเดี๋ยวท่านอาจารย์เขาจะตอบให้นะ
ใช่ท่านอาจารย์มักจะตอบ หรือไม่ก็พอเรียนเคสไปมันผุด คือ คือมันมีอยู่ในเคสอะที่ตอบคำถามของเขาอะ
อ่าเออ เออ
อยู่ในนั้นเลยนะคะ
เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันก็ใกล้หมดแล้วนะแล้วก็ในช่วงเนี้ยดาวก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงดาวพระเสาร์ก็ย้าย เรื่องวุ่นวายมันก็จะ
ช่วงช่วงนี้นะบอกจริงๆนะป๋า มันเป็นช่วงเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเป็นอะไรไม่รู้คุณเชื่อไหม
เกิด เออนั่นแหละ
ล่าสุดเนี่ย ตุรกีเนี่ย แผ่นดินไหวรุนแรงกว่าครั้งแรกๆเนี่ยอีกนะ
เออ อืม
แล้วก็ช่วงเวลาก่อนที่จะมีแผ่นดินไหว ห้าจุดหก ริกเตอร์ครั้งล่าสุดเนี่ย
อืม
มี after shock อีกเป็นหมื่นครั้งนะเขาบอกถึงหมื่นครั้งเลย
เยอะ ใช่ใช่
มันไม่น่าเชื่อ แล้วก็
นะ
ในอเมริกาเนี่ย พายุทราย
ใช่
พายุหิมะ
อ่า
ฝั่งหนึ่งเป็นพายุทราย อีกฝั่งหนึ่งเป็นพายุหิมะ
อ่า พายุหิมะอีกบางประเทศเป็นไฟป่า
แล้วปรากฏว่า ใช่ บางประเทศไฟ ไฟป่า บางประเทศเป็นน้ำท่วมอย่างเงี้ยบางประเทศเป็นแผ่นดินไหว
อืม ใช่
โอ้โห
โลกมันปั่นป่วนหมดนะครับ
คือ ณปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยสบายสุดแล้ว
เนี่ย
บอกเลยอืม
แล้วเลิกยามเนี่ยที่หาให้เนี่ยท่านอาจารย์บอกมันก็จะหายากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม ฮะ
แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ย
ตกลงเดือนมีนานี้ยังจะมี
มีมีมีมันโดยเฉพาะอันนี้อันนี้อาจารย์เตือนเป็นพิเศษหลังจากวันที่สองไปเนี่ยจนถึงช่วงเวลาที่สิบแปดมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสั่นเอ่อสั่นไหวของของเรื่องพลัง
ค่ะ ค่ะ สิบแปดมีนาเหรอ อืม
กว่ามันจะมีช่วงจังหวะที่สามารถช่วงชิงหรือเอามาทำประโยชน์ได้เนี่ย ก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนา
โอ้โฮค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันมีมันมีอยู่สองเคสที่เขามาทำแซกีไม่ได้เคสแรกเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมวันที่จะมาทำแซกีรถชน
โอ๊ย ตาย
อ่าเกิดอุบัติเหตุก็เลยมาไม่ทันนะครับก็เลยต้องเลื่อนอีกคนนึงมาจากอ่าต่างประเทศนะสปป.ลาวที่เราจะไปนี่แหละ
เออ ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ติดฉุกเฉินนิดหน่อยก็มาไม่ทันเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยจะให้รอไปถึงเมษาก็สงสาร
อืม จะช้าไปจะช้าไป
เออก็เลยหาเลิกหายามให้ใหม่ก็คือได้วันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับถ้ายังสนใจหรืออยากจะทำนะรับมือกับช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงและเลวร้ายเนี่ยก็ติดต่อไปที่เบอร์คุณโอนะครับโทรเอานะยังไม่ต้องไลน์โทรไปหาคุณโอ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า แล้วเดี๋ยวคุณโอเขาจะส่งรายละเอียดให้ทราบนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องการเรียนนะครับก็ติดตามทาง Facebook ไปเรื่อยๆนะครับคุณจะเข้าใจแล้วคุณก็จะได้ฟังประกาศอย่างชัดเจนจากทางเพจนะเราก็จะประกาศไว้ทิ้งท้ายก่อนจบนะครับก็บอกไว้แล้วว่าสิ่งสองสิ่งที่จะทำให้คุณพัฒนาการแล้วก็คุณมีความก้าวหน้าในชีวิตนะครับมันจะมาจากสองสิ่งนะเพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานของความรู้
อืม คือ ค่ะ หนึ่งการอ่านหนังสือ
ความ อ่าในการอ่านหนังสือได้ความรู้สองการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวคุณก็จะได้ความรู้เหมือนกัน
จริงๆแล้วอยากจะพูดว่าการเดินทาง
เออการเดินทางนั่นแหละ
นะการเดินทางเพราะว่าการเดินทางนั้นเขาเรียกว่าเคยมีคน เคยมีปราชญ์บอกไว้ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย
อืม
สำคัญที่ในระหว่างเส้นทางเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรบ้างนะคะ
อ่าใช่ อะไรที่
เราได้เห็นเรียนรู้อะไรบ้าง
อะไรที่ไม่รู้ก็รู้นะเนี่ยการหนังสือพอเรามีข้อมูลมากทัศนคติเราจะเปลี่ยนนะพอทัศนคติเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะโยงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้
ค่ะ อืม
ทำให้ชีวิตดีขึ้น
เราจะได้ไม่วนๆเวียนๆอยู่กับกล่องเดิมๆนะคะ
อ่ะ นะวันนี้ป๋าและก้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ